เบอร์ ยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบ by แซนชัยหยดซิลเรียนคุณหมอส้นฉันอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี มีอาการปวดหลังมากไปหาหมอกระดูกได้ยากินมานานเป็นปี อาการก็ไม่ดีขึ้นเลยทั้งยาอาคอกเซียโอเมปราโซนอเจสิกก็ไม่ดีขึ้น ครั้งสุดท้ายนี้หมอจะฉีดยาเข้าที่ตัวกระดูกสันหลัง แต่ว่าเข็มละเป็นหมื่นเบิกก็ไม่ได้ ฉันถามหมอสันว่าฉันควรจะฉีดไหม ฉีดแล้วมันจะหายไหม แล้วการกินปลาเล็กปลาน้อยจะช่วยให้ดีขึ้นไหม ตอบครับ แหมข้อมูลตรงๆจากแฟนบล็อกรุ่นเดอะเนี่ย ถ้าไม่ใช่หมอรุ่นเดอะใกล้เคียงกันจะไม่มีปัญญากะนะเนี่ย แต่ผมใช้ verb to เดาแกะสาระเอาได้เพราะ เดอะ ใกล้เคียงกันแล้วหนึ่ง โรคที่คุณพี่เป็นผมเดาเอาว่าเป็นโรค compression fracture of spine แปลด้วยภาษาของหมอสันว่าโรค ปล้องกระดูกสันหลังยุบตัว ความจริงคำว่า fracture ต้องแปลว่าหลังหัก แต่แปลอย่างนั้นมันชวนให้เข้าใจผิดว่าหลังมันหักแบบใครเอาไม้หน้าสามฟาดกลางหลัง ป๊อ ซึ่งความจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น ความจริงมันเป็นแค่ปล้องกระดูกสันหลัง vertebral body มันยุบหรือทรุดตัวลงข้างหน้ายุบมากกว่าข้างหลังทำให้หลังค่อมหรืององุมเพิ่มขึ้นมากผิดปกติ แล้วชักและดึงเอากล้ามเนื้อและเอ็นทั้งแผ่นหลังให้เกร็งและยืดตามทำให้มีอาการปวดหลังเรื้อรังสอง การฉีดยาเข้ากระดูกสันหลังที่หมอบอกคุณพี่นั้น ผมเดาเอาว่าคุณหมอเขาเสนอให้รับการฉีดซีเมนต์ซ่อมกระดูก bone cement เพื่อเข้าไปยกปล้องกระดูกสันหลังให้มันกระดกกลับขึ้นมาใหม่ ทางการแพทย์เรียกว่าการตกแต่งปล้องกระดูกสันหลัง vertebroplasty สารที่ใช้ฉีดเป็นสารสังเคราะห์ที่อยู่ในร่างกายได้โดยไม่มีปฏิกิริยาใดๆ ไม่ใช่ซีเมนต์แบบปูนตราเสือตราช้างที่ใช้โบกปูนสร้างตึกนะครับ ประเด็นคำถามก็คือวิธีนี้ได้ผลหรือไม่สมัยก่อนเราเชื่อว่าได้ผลเพราะเมื่อวัดเทียบระหว่างคนที่ฉีดกับไม่ฉีดแล้ว สถิติบอกว่าคนที่ฉีดซีเมนต์ปวดน้อยลงมากกว่า แต่ต่อมาได้มีการทำวิจัยแบบเย้ยฟ้าท้าดิน ซึ่งตีพิมพ์ในวารสารนิวอิงแลนด์ ที่ว่าเย้ยฟ้าท้าดิน คือเป็นการวิจัยผ่าตัดหลอก sham surgery คือเอาคนไข้โรคนี้มา เจ็ดสิบแปด คนจับฉลากแบ่งเป็นสองกลุ่ม โดยบอกว่าโอเค หมอจะฉีดซีเมนต์รักษาให้ทุกคนนะ ทั้งสองกลุ่มนะ แต่ในความเป็นจริงนั้นฉีดให้กลุ่มเดียว อีกกลุ่มหนึ่งก็ทำท่าปูผ้าเจาะกลางฉีดยาชาและเอาอะไรแทงแทงให้เจ็บเหมือนจะฉีดซีเมนต์เหมือนกัน แต่จริงๆแล้วทำกันแค่ที่ผิวหนัง ไม่ได้ฉีดอะไรเข้าไปข้างในคือหลอกให้คนไข้เข้าใจว่าได้ฉีดซีเมนต์ซ่อมกระดูกแล้ว แล้วตามดูคนไข้ทั้งสองกลุ่มพบว่าอัตราการหายจากอาการปวดเท่ากันทั้งสองกลุ่ม วงการแพทย์จึงถึงบางอ้อว่าอ้อ ที่หายหายกันนั่นนะ เป็นเพราะโดนความรู้สึกขลังของการได้ฉีดซีเมนต์ราคาแพงแพงมันกล่อมเอา ผลของการถูกหลอกแบบนี้วงการแพทย์เรียกว่า placebo effect ซึ่งหากไม่วิจัยด้วยวิธีแล้วทำผ่าตัดหลอกก็จะประเมินผลการถูกหลอกนี้ไม่ได้ ดังนั้นผมตอบคำถามให้คุณพี่โดยมีพื้นฐานอยู่บนผลวิจัยชิ้นนี้ว่าคุณพี่ไม่จำเป็นต้องไปฉีดซีเมนต์ซ่อมกระดูกหรอกครับ ไม่ใช่เพราะมันแพงดอก แต่เพราะฉีดกับไม่ฉีดมันก็ได้ผลบรรเทาปวดไม่ต่างกันสาม ถามว่ากินปลาเล็กปลาน้อยจะช่วยได้ไหม ผมตอบวิธีดูแลตัวเองแบบสรุปรวมเลยนะ ว่าสิ่งที่เราต้องการคือ หนึ่ง หายปวด สอง ท่าร่างดีขึ้นหลังยืดตรงได้ไม่ค่อม สาม โอกาสลื่นตกหกล้มน้อยลง สี่ โอกาสกระดูกหักน้อยลง ทั้งสี่ประการนี้เท่าที่หลักฐานวิจัยมีสิ่งที่ช่วยได้จริงมีดังนี้ สามจุดหนึ่ง การออกกำลังกายสม่ำเสมอทุกวัน ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง การฝึกท่าร่าง สอง การฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลัง สาม การฝึกการทรงตัว ซึ่งผมขอลงรายละเอียดเล็กน้อยว่า สามจุดหนึ่งจุดหนึ่ง การฝึกท่าร่างหมายถึงการเปลี่ยนท่าร่างจากหลังงอเป็นกุ้งเป็นหลังตั้งตรงแบบเสาธงชาติเลย วิธีฝึกก็คือต้องหัดยืดกายตรงทุกครั้งที่นึกได้ ตั้งกายตรงดำรงสติมั่น คิดได้เมื่อไหร่ยืดตัวตรงขึ้นเมื่อนั้นขยันเขมวพุงขมิบก้นยืดหน้าอกให้อกผายไหล่ผึ่งตั้งศีรษะขึ้นให้ตรงเข้าไว้อะไรที่เคยก้มลงไปมอง เช่นก้อนหินบนพื้นถนน ให้เหลือกตาลงไปมองแทน อะไรที่เคยก้มทำงุดงุด เช่นดูหน้าจอคอมพิวเตอร์ ให้ยกขึ้นมาอยู่ในระดับสายตาเสียให้หมด สามจุดหนึ่งจุดสอง การฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลัง หมายถึงการออกกำลังกายที่มีวัตถุประสงค์ให้ได้ยืดกล้ามเนื้อรอบๆกระดูกสันหลัง เช่นโยคะท่าต่างๆ และการบังคับให้กล้ามเนื้อรอบๆกระดูกสันหลังได้ออกแรง เช่นการรำกระบอง ให้คุณพี่เปิดดูผมเคยเขียนเรื่อง ท่ารำกระบองของป้าบุญมี เมื่อเกือบสิบปีมาแล้ว และการทำท่ากายบริหารบนเตียงนอนเพื่อฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลัง ให้คุณพี่ดูวิดีโอคลิปผมสอนเรื่อง การฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ซึ่งผมตั้งใจให้ผู้สูงอายุทำตามได้ สามจุดหนึ่งจุดสาม การฝึกการทรงตัวนั้นเป็นการออกกำลังกายเพื่อฝึกประสานสายตาเข้ากับหูชั้นใน กล้ามเนื้อและข้อวิธีการฝึกมีหลายแบบให้คุณพี่ลองทำตามวิดีโอที่ผมสอนเรื่อง การฝึกการทรงตัว สามจุดสอง เรื่องอาหารการกินแน่นอนว่าควรกินอาหารให้ได้ปริมาณเพียงพอ กินอาหารตามธรรมชาตินั้นแหละ หากได้ปริมาณเพียงพอหมายถึงกินแล้วอิ่มก็จะได้แคลเซียมเพียงพอเอง เพราะแคลเซียมมีในอาหารธรรมชาติที่หลากหลายทั้งพืชผักผลไม้และเนื้อสัตว์ การจงใจกินอาหารธรรมชาติที่อุดมแคลเซียมอย่าง เต้าหู้ปลาเล็กปลาน้อยกุ้งแห้งกะปิและผัก เช่น คะน้าแคสะเดาก็ยิ่งดี สามจุดสาม การขยันกินอาหารอุดมแคลเซียมนั้นก็ดีอยู่หรอก แต่จะดียิ่งขึ้นถ้าขยันออกแดด เพราะแสงแดดให้วิตามินดี ซึ่งเป็นตัวช่วยให้ร่างกายดูดซึมเอาแคลเซียมจากอาหารไปใช้ประโยชน์ได้ คำแนะนำของสถาบันสุขภาพแห่งชาติสหรัฐ เอ็น ไอ เอช แนะนำให้ออกแดดจัดช่วง สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น.โดยเปิดแขนเปิดขาไม่ทาครีมกันแดด อย่างน้อยครั้งละ ห้าถึงสามสิบ นาที สัปดาห์ละสองครั้งก็ประมาณว่าจะได้วิตามินดี เพียงพอ ดังนั้นผมแนะนำอย่างแข็งขันว่าคุณพี่ควรขยันออกแดดด้วยนายแพทย์สันใจยอดศิลป์บรรณานุก